มาจ้า tier list ตัวอวย Honkai Impact เวอร์ชั่นผู้ชายนะคะ <laughs> แน่นอนนะคะว่าจริงๆแล้วเกมนี้นะคะ นอกจากจะมีหญิงสาวที่น่ารักมากมายแล้วนะคะ ก็ยังมีตัวผู้นะคะเกมนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าตัวผู้เกมนี้จะจะไม่ได้ playable พูดตามตรงว่าผู้ชายในเกมนี้ก็งานดีไม่แพ้กัน HoYoverse มองตาฉันนะ ฉันรู้ว่าเกมนี้นายอ่ะไม่สามารถทำให้ผู้ชายเหล่านี้เขาเป็น playable ได้ ไม่เป็นไร โปรดส่งพวกเขาไปในจักรวาลที่สามารถเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Genshin ไม่ว่าจะเป็น Star Rail หรือจะเป็น ซี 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 ที่กำลังจะเปิด แล้วฉันจะซื้อผู้ชายของคุณค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นายนี่ยังไม่หัดใช้สมองอีกเหรอคาวปาส <laughs> โมเบียสไม่ได้กล่าวไว้แต่มาเบลเป็นคนกล่าวไว้ตอนพากย์เสียงนะคะเอาจริงๆคาวปาร์อะเป็นตัวละครชายตัวหนึ่งที่ตอนแรกอะไม่ค่อยชอบ เพราะว่ามันดูเป็น feel แบบฮ่ามาสู้กูสิเหรอฮ่า get ปะแบบเอะอะต่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเรารู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร จุดประสงค์เขามีเป็นเพื่ออะไร แล้วเขาทำตรงอย่างนั้นทำไมอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยคาวปาร์ขอโทษที่ฉันเคยเข้าใจนายผิด ฉันจะยกให้นายอยู่ tier ตรงนี้ ขอโทษที่เคย คิดกับนายไม่ดี อะต่อมา Void Archive จริงๆ เนื้อเรื่องอโพอ่ะเรายังไม่ได้แบบว่าไปเจาะลึกขนาดนั้นก็เลยอาจจะพูดเยอะไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้น เท่าที่จำได้เนี่ยไอ้ Void Archive เนี่ยมันเกาะติดกับ Otto ใช่ไหมแล้วมันก็คือแบบ Otto แบบฉันอยากได้ร่างนายจังเลยอ่ะฉันจะยอมให้พลังนายถ้านายให้ร่างกับฉันอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือเขาก็ได้เขาเรียกว่าอะไรนะโคลนร่างของตัวเอง ให้หน้าตาคล้ายๆกับ Otto ปะใช่ไหมใช่ไหมที่เราเราเข้าใจถูกใช่ปะแต่ว่าร่างนี้มันก็เท่อยู่นะ ชอบตอนที่มันเป็น Void Archive ตอนที่มันอ้อล้อ Otto มากเลยอะมันดูมีความแบบ
สนใจฉันหน่อยสิเนี่ยเนี่ยสนใจฉันหน่อยสิ Otto เนี่ย
โอ้โหนายเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่แบบว่าไม่สนใจฉันน่ะ เราให้มันอยู่ตรงนี้ดีกว่าวะอ่ะป่าเวลป่าเวลเอาจริงๆนี่ป่าเวลนี่ได้คะแนนเพิ่มจากลังดาวเยอะเลยนะ อยู่นี้แล้วกันอะเป็นคุณพ่อจำเป็นให้กับพี่โบเนีย แต่แต่เอาจริงๆนี่ชอบเวลตอนที่เขาตอนที่เขาสอนโบเนียมากเลยนะป้าฮะอะต่อมาผู้ชายผู้ที่ทำให้ Honkai Impact นั้น มีเนื้อเรื่องต่อมาถึงได้ถึง เจ็ด ปีนะคะ Otto Apocalypse ถ้าไม่รวมกับการที่มันทำให้โลกนี้ชิบหาย คือคุณคุณก็ต้องยอมรับนะว่าไอตัวละครตัวนี้มันทำให้มันทำให้ universe ที่เรากำลังอยู่อ่ะมันสนุกมากเลยอ่ะแล้วเรารู้สึกว่า character แบบนี้มันไม่ได้มีบ่อยๆอ่ะแล้วอย่างที่บอกมาเบลชอบตัวละครชั่วๆที่แบบว่าอุดมการณ์หนักแน่น ฉันก็แค่อยากจะให้คาเรนมีชีวิตอยู่ แม้จะแค่ universe เดียว ฉันก็ยอม ประมาณนั้นประมาณนั้น ฉันขอจัดนายอยู่ในหมวดนี้ละกัน เพราะว่าถ้าไม่มี Otto ก็จะไม่มีเนื้อเรื่องของ Honkai Impact นะคะทุกคนอะต่อมา คนนี้ชื่ออะไรนะอาวส์ปะจริงๆอ่ะไอหมอนี่มันหล่อมากเลยนะค่อนข้างชอบด้วยแต่ว่าเนื่องจากมันมีแฟนแล้วแล้วมันก็ <laughs> จริงๆมันมีแฟนแล้วมันก็ไม่เกี่ยวหรอกแต่ว่าคือตอนเล่นเนื้อเรื่องอ่ะรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่ stupid in love เกินไปอ่ะคือถ้ามันจะ stupid in love อ่ะมันต้องแบบ Otto เว้ยคือคือคืออันนี้อันนี้ความชอบส่วนตัวนะคะทุกคนคือถ้าอย่างแบบโอ้ฉันจะเทิดทูนทำทุกอย่างเพื่อเธออะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ Otto อ่ะที่แม่งแบบเจ้าแผนเจ้าการไม่ใช่แบบตรงๆแบบเนี่ยอันนาจำฉันได้ไหมฉันหัวหมูแดงอะไรเงี้ยมันมันมันดูโง่เกินไปอ่ะทุกคนอืมก็เลยก็เลยแบบอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วกันอ่ะแต่มาเบลชอบอันนานะอันนาสวยฉันคิดว่าพวกเธอน่ะกำลังรอมาเบลไม่พูดเยอะละกันเอาเป็นว่าให้เขาไปอยู่ด้วยกันนะจะมีใครที่มาล้มบัลลังก์ของสองคนนี้ได้เอาจริงๆชอบพี่เควินมากกว่าแต่ว่าเนื่องจากพี่ซูเป็นแฟนพี่เควินเราก็เลยเอาไปเขาไปอยู่ด้วยกันค่ะหวยล็อกนะคะมาเบลชอบเควินมากเลยอ่ะถ้าเอา first impression แบบไม่นับการกระทำของพี่แกนะคือการกระทำของพี่แกแม่งก็สุดจัดจริงอะคือถ้าหน้าตาก็ชอบแล้วอะแล้วแบบยิ่งแบบนิสัยการกระทำเนื้อเรื่องแม่งแบบแม่งเป็นตัวละครที่แบบว่าใช้แล้วคุ้มจัดๆอะจะสงสารก็สงสารจะหมั่นไส้ก็หมั่นไส้จะเป็นคนดีก็ใช่จะเป็นคนหล่อก็ถูกต้องเขาคือแบบ perfect man ของเราอะเข้าใจปะหล่อมากอะเป็นตัวละครที่อยากจะให้ playable มากเพราะฉันชอบไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าถึงพี่เควินเขาจะไม่ได้ playable ในในโลกของ Honkai Impact อะแต่ว่าพี่เควินอะเขาก็ได้แบบส่งทายาทไปอยู่ที่เกนชินแหละก็คือพี่แต๋มมันใช่เว้ยทุกคนได้สีจากซูแต่ว่าร่างกายนิสัยทรงผมทุกอย่าง energy คือพี่เควินอะคือถ้าไม่นับสีอะทุกอย่างมันทุกอย่างของพี่แต้มก็คือเควินอะคืออาจจะได้ความฉลาดมาจากแม่แต่ว่าได้ body มาจากพ่ออะไรอันนี้ก็คือเป็น copium ที่มาเบลก็เชื่อสุดใจนะคะเพราะว่าเราศรัทธาในเควินซูนะคะ